สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นพลังแห่งความสุข สื่อกลาง บางสิ่งบางอย่างให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะใครอยากเปิดไพ่พลังงานส่วนตัวแอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่า support ทางช่องคลิกลิงก์คลิกปุ่มนี้ด้านล่างเช่นกันนะคะ ค่ำคืนนี้มาส่งทุกคนเข้านอน เรามาดูสิว่า คืนนี้เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณค่ะ ขอพลังงานคนที่อยู่ในหัวใจของคุณหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาดึงดูดถึงเขาเรียกชื่อเขาอยู่ในใจนะคะเรามาดูว่าค่ำคืนนี้ เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณคะ ค่ำคืนนี้เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณ The Empress คุณ perfect มากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ขึ้น The Empress ขนาดนี้ เขารู้สึกว่า Judgment ด้วยคุณเป็นคนที่เพรียบพร้อมในทุกๆด้าน เลอค่างดงามมากๆเลยนะคะ เขาชอบคุณมากๆ เขามองคุณว่าคุณสง่า สง่างดงาม สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ เป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นคนที่ดีมากๆ เขามองคุณเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีความอุดมสมบูรณ์ทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ Judgment การเปิดใจนะคะคิดถึงรอคอยเปิดใจอยากตกลงความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นไปต่อได้ไหมได้ยังไงอะค่ะ อยากบอกความจริงให้คุณได้รู้นะคะ ว่าเขาเขารู้สึกหรือว่ารักคุณมากแค่ไหนนะคะ เขารอคอยพูดความจริงกับคุณรอคอยการตกลงความสัมพันธ์กับคุณ คืนนี้ความรู้สึกของเขาอัศวินไม้เท้าค่ะ สี่ถ้วย ความคิดถึงการอยากที่จะชนะหัวใจของคุณค่ะ อัศวินไม้เท้า ตั้งใจเฝ้ารออยากมาเจอด้วยความคิดถึงทรความเหงาเห็นไหมคะ ใบหน้าที่มองออกไปกับสี่ถ้วย หนึ่งถ้วยอยู่บนนี้นั่นคือรอคอยคิดถึงคุณความไม่ได้ดั่งใจ ได้มีสามถ้วยที่รออยู่เคยเจอแล้ว เคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันแล้ว แต่สี่ถ้วยนี้คืออะไรคือแบบสี่ถ้วยนี้ได้ได้แต่ความคิดถึง เพราะว่ามันยังมันยังไม่ได้ ขยับสถานะความสัมพันธ์ มันยังไม่ได้เปิดใจกันจริงๆ มันยังไม่ได้พูดความจริงบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามันยังไม่ได้ตกลงในความสัมพันธ์ ว่าจะเป็นแฟนกันว่าจะจบไหม มันก็เลยเป็นความคิดถึงการอยากที่จะเอาชนะนะคะ การอยากที่จะทำยังไงที่จะไขว่คว้าหัวใจคุณมาได้ ความคิดถึงของเขาเปรียบเหมือนหนึ่งถ้วยนี้ที่เขามองหาคุณ กับสิ่งที่มัน มันอยู่ห่างไกลเหลือเกิน หรือบางสิ่งบางอย่างมันต้องรอคอยจังหวะชีวิตนะคะ สามไม้เท้า รออย่างความไม่ได้ดั่งใจ รัก คิดถึง อยากเจอ อยากกอด มองคุณเป็นคนดีมากๆ มองคุณเป็นแม่ของลูก เห็นไหมคะ พ่อของลูกเลย คุณอุดมสมบูรณ์ แล้วจะ เปิดใจกับคุณได้ยังไง จะชนะหัวใจคุณได้ยังไง มันจะเป็นไปยังไงนะ ทำไมฉันคิดถึงเธอจังเลย เมื่อไหร่นะเราจะได้เจอกันสามไม้เท้า ปลายทางมันจะเป็นยังไง คุณจะ say yes say no การตัดสินใจตกลงในความสัมพันธ์มันจะออกมาเป็นลบหรือเป็นบวก ไม่รู้ แต่รู้ว่าตอนนี้คิดถึง และก็ยกย่องคุณในหัวใจมากๆค่ะ เขากำลังหา passion อยู่ค่ะ The World การเปลี่ยนแปลง เขากำลังหา passion อยู่ค่ะ หา passion การจุดไฟในความสัมพันธ์ การเดินทางมาพบเจอ การส่งข้อความ การเปลี่ยนแปลง โยกย้าย สถานะ โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้าย พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าการเดินทางมาพบเจอ หรือว่าวางแผนอนาคตที่จะ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับคุณ ทำยังไงให้คุณกับเขาได้ มาคู่กันนะคะ มาเจอกันอีกครั้ง เปลี่ยนแปลงความ ความ ที่คุณและเขาไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ ที่คุณและเขาเป็นประเด็น ที่คุณและเขาต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำ ที่คุณและเขาต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน อาจจะทะเลาะกันหรือมีประเด็นกันก่อนหน้านี้ หรือคุณกับเขามีอะไรที่เหมือนกันและคล้ายกันมากๆ มันเลยทำให้ทั้งหน้าที่การงานเป็นอุปสรรคด้วยนะคะ สำหรับบางท่านก็เลยรู้สึกว่าฉันจะไขว่คว้า Queen of Wands กับ King of Wands นี้ได้อย่างไร นะคะ อยากออกเดินทางมาพบเจอกับคุณแปดถ้วย เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่าง ความไม่ได้ดั่งใจ ความห่างความนอยตอนนี้ เขาหาวิธีที่จะ ติดต่อหรือว่าส่งข้อความหรือว่าเดินทางพบเจอกับคุณหรือว่าเคลียร์อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณและเขาเป็นประเด็นกันก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าคิดเหมือนกันนะคะ ว่าจะขยับสถานะกับคุณยังไงดี มันจะเป็นยังไงนะ ความรู้สึกมันมันหนักใจนะคะ มันแบกรับอยู่แล้วมันหนักใจ แต่ก็รอคอยที่จะเดินทางมาเจอการขยับสถานะเปลี่ยนแปลงสถานะ การอยากมีลูกด้วยกันแต่งงานด้วยกันนะคะ จะทำอย่างไรดีต่อไป เรามาขอคำพูดของเขาค่ะ เอาคำของเขาสักหน่อย สักสองใบ You are never alone คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เขาเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆให้คุณ เขายังอยู่ดีมีสุขนะคะ ถ้าเขากับคุณห่างกันไปไม่ได้ติดต่อกัน Life is a series of choice choose love นะคะ หัวใจส่งมาให้คุณ ชีวิตของเรามันก็เหมือนกับซีรีส์ซีรีส์เรื่องหนึ่ง การเดินทางออกไป การทำอะไร เมื่อไหร่ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรู้สึกความสัมพันธ์นั้น มันจะยังไปต่อได้หรือเปล่านะคะ เขาอยากที่จะเป็นผู้นำให้กับคุณ Please forgive me นะคะ เขาขอโทษนะที่เขาถ้าคุณและเขาเกิดประเด็นกันก่อนหน้านี้ และคุณและเขาถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้น ในอนาคต หรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร เขาอยากจะเป็นคนที่ทำให้คุณและเขาได้เป็นหัวใจดวงเดียวกัน เป็นชีวิตที่เป็นซีรีส์เดียวกันนั่นเองนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ สักสองใบแล้วกัน เขาจะหาทางออกนะคะ กับปัญหากับเรื่องราวระหว่างคุณและเขา เขาอาจจะมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ เขาส่งกำลังใจให้คุณด้วย ความรู้สึกของเขาเหมือนกับกำลังสู้กับภาระหน้าที่ หรืองานที่เขาต้องแบกรับ หรือคุณกำลังสู้กับภาระหน้าที่กับตัวเองกับภาระต้องแบกรับเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เหมือนต่างคนต่างมี passion มีไฟเรื่องของการทำงาน การมุ่งมั่นจริงจังบางสิ่งบางอย่าง แต่ความรู้สึกมันยังคงแบบรอที่จะได้เปิดใจตกลงในความสัมพันธ์อีกครั้ง แล้วก็ยังยกย่องอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆไปอีกในอนาคตที่จะมาถึงนั่นเองนะคะ ความรู้สึกเขาเขารู้สึกว่าคุณเก่งมากๆแหละนะคะ แล้วก็เป็นสาวมั่นหนุ่มมั่นที่มีความเป็นคนที่มีความหน้าที่รับผิดชอบ แหมใบสุดท้ายสวยจังเลยนะคะ ลองจับมาซิว่าจะมีอะไรที่มันโรแมนติกไหม We have been together in dreams ค่ะ เราอยู่ในความฝันด้วยกัน เขาฝันถึงคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่เป็นจริงขึ้นมาก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเราอยู่ในความฝันด้วยกัน ใครจะไปเชื่อบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นโดยมีเหตุและผลของมัน ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อยู่ตรงนี้เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เขาเฝ้ามองเฝ้ารอคุณอยู่ความรู้สึกแห่งความคิดถึง และความรู้สึกของการรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้พบเจอกันอีกครั้ง ไหม ขอให้วันเวลานั้นมาถึง แล้วความรู้สึกของคุณกับเขาจะบอกกันได้ว่าคุณกับเขาจะไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ และเขายังฝันถึงคุณอยู่นะคะทุกคนความรู้สึกของเขานะคะ We have been together in dreams ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ